จดทะเบียนบริษัทใหม่คุณต้องรู้ ห้า สิ่งนี้เพื่อให้คุณได้เตรียมพร้อมและคุณจะประหยัดเวลา ข้อหนึ่งเลือกธุรกิจที่เป็นตัวเอง การที่เราจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะเลือกจากการที่เราถนัดเรามีความชอบค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถประกอบกิจการนั้นได้อย่างเข้าใจและทำให้ธุรกิจเราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็จะมองเรื่องของการทำการตลาดค่ะ ว่าเราสามารถเติบโตในธุรกิจนั้นๆได้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าหากธุรกิจที่เราเลือกเป็นธุรกิจที่ตามกระแสสำคัญเลยค่ะ เราจะต้องเฟ้นหาจุดแข็งและข้อดีของเราให้มากที่สุดเพื่อเอาชนะคู่แข่งให้ได้ค่ะ ข้อสองค่ะ เลือกรูปแบบธุรกิจ การเลือกรูปแบบธุรกิจก็สำคัญค่ะ เพราะว่าเราเลือกที่จะลงทุนแล้ว เราต้องเลือกรูปแบบธุรกิจให้เหมาะสมกับธุรกิจที่เราทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียว เป็นธุรกิจห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็บริษัทจำกัด เราต้องกลับมาดูดีๆว่าธุรกิจไหนที่เหมาะสมกับประเภทที่เราเลือกทำ ข้อสาม ขั้นตอนการจดทะเบียนบริษัท อันดับแรกเลยเราต้องมาเช็คชื่อก่อนว่าชื่อที่เราเลือกค่ะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษซ้ำไหมนะคะ แล้วก็สะกดถูกต้องไหม ถ้าเราตรวจสอบชื่อผ่านเสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อเตรียมเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการคีย์ข้อมูลให้ค่ะ เราก็จะมีบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ระบุวัตถุประสงค์ว่าธุรกิจเราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ระบุสัดส่วนผู้ถือหุ้นค่ะ ว่าใครถือหุ้นเท่าไหร่เอาอะไรมาลงทุนบ้าง พอเราคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำรายการ submit ไปที่ในระบบของ ดี บี ดี ค่ะ หรือจะไปยื่นเอกสารที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ได้ หลังจากที่เรายื่นเสร็จแล้วปุ๊บจ่ายค่าธรรมเนียมแล้ว เราก็จะได้หนังสือรับรองบริษัท หนังสือบริคณห์สนธิ สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นค่ะ ที่เป็นเอกสารประกอบว่าเราได้ทำการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ข้อสี่ค่ะ พอเราจดเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ เราจะต้องจัดทำบัญชีค่ะ จัดหาผู้ทำบัญชีที่มีลายเส้นจะได้มาตรวจสอบเอกสารเราว่าเอกสารที่เราทำมาถูกต้องไหมออกเอกสารถูกไหม และจะมีภาษีที่เราต้องยื่นประจำเดือน มีภงดหนึ่งที่เป็นภาษีเกี่ยวกับเงินเดือนภงดสามกับภงดห้าสามจะเป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราจ่ายให้กับค่าจ้าง ค่าบริการ ค่าเช่า ค่าขนส่ง ค่าโฆษณา แล้วแต่ว่าเราจ่ายเป็นค่าอะไรเนาะ จะต้องนำส่งด้วยค่ะ ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปในกรณีที่เรายื่นออนไลน์ แล้วก็จะมีภพสามหกค่ะ ถ้าเรามีการจ่ายค่าบริการหรือค่าสินค้าไปต่างประเทศ เราก็จะต้องนำส่งภาษีในส่วนนี้ หรือรูปแบบธุรกิจที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เราจะต้องยื่นภพสามสิบทุกเดือน ยื่นภายในวันที่ ยี่สิบสาม ของทุกเดือนค่ะ ในกรณียื่นออนไลน์ ถ้ายื่นกระดาษก็จะยื่นภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปเหมือนกัน สำหรับข้อ ห้า คือมีแผนธุรกิจที่พร้อม แผนธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะในการดำเนินธุรกิจ การกำหนดทิศทางธุรกิจที่จะทำให้ธุรกิจเราประสบผลสำเร็จ ถ้าเรามีแผนที่ดีในกระดาษคิดจบในกระดาษแล้วเราสามารถไปลุยในการดำเนินธุรกิจได้เลย เพราะหลังจากนั้นเราจะมีข้อมูลที่เราจะต้องนำไปใช้ในการกำหนดรายรับรายจ่ายกำไรขาดทุนต้นทุน การกำหนดลูกค้าว่าเราจะต้องดำเนินธุรกิจรูปแบบไหนเพื่อให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ เรื่องบัญชีมั่นใจ Way Solution